สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้ากับลูกข้าวเหนียวจ้า มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสจ้า อยู่บ้านเลี้ยงลูกเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็ลูกก็หัวก็นอนจ้า ก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็เลย อั่น เทื่อแรกก็ว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งนาล่ะจ้า บัดทีนี้ก็พอดีกับยายเพิ่นก็ไปนาก็เลย อั่น บ่ได้ไป ก็อยู่บ้าน อั่น กับบักหล้าเนาะจ้าเนาะ บัดนี้ก็ลูกนอนก็เลย อั่น มีเวลาก็เลย อั่น มา อั่น อัดคลิปเว้ากับพี่น้องนี่ล่ะจ้า ลางคนก็สิ อั่น สงสัยเนาะจ้าว่า อั่น เป็นจั่งใดมาจั่งใด อั่น คือได้มา อั่น เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังจั่งซี้เนาะจ้า ก็ว่าก็มีเวลาว่างจ้า เลี้ยงลูกอยู่บ้านบ่ได้เฮ็ดอิหยังเนาะจ้าเนาะ ก็เลยว่า เออ เราก็เฮ็ดคลิป เราก็เฮ็ดอันนี้ อั่น อั่น ดีกว่าจ้า เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเพิ่นก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะจ้า ก็เป็นคน เอ่อ มักเบิ่ง YouTube มักเบิ่งอันนั้นอันนี้ เออ เพิ่นคือเฮ็ดดีแท้ก็ เออ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งกันนะเนาะจ้าเนาะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งก็บ่ได้เสียหายอิหยังจ้า ก็เลย อั่น คิดเฮ็ดช่องขึ้นมาก็เฮ็ดกับ อั่น ลูกชายนี่ล่ะจ้า ลูกชายหล้า ก็ตอนนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังจ้า ก็อยู่บ้านเลี้ยงลูกเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะจ้าเนาะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปก็เลยว่า เออ เราก็เอาตรงนี้ล่ะมาเป็นจุดขายวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนา เลี้ยงลูกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปนี่ล่ะจ้า ก่อน ก่อนที่สิมาอยู่บ้านนี่เนาะจ้า แต่กี้ก็เคยเฮ็ดงานโรงแรมจ้า ก็เรียนจบ อั่น การโรงแรมนี่ล่ะจ้า บัดนี้ก็เริ่มแรกนั่นก็เฮ็ดงานอยู่ อั่น เรเนซองส์ราชประสงค์กรุงเทพจ้า บัดทีนี้ก็ย้ายไปภูเก็ต ก็ว่ากรุงเทพมันแออัดเนาะจ้า บ่มักแบบว่า อั่น สิ อั่น ต้องเผื่อเวลาตื่น ต้องนั่งเผื่อเวลานั่งรถ เพราะว่าอยู่กรุงเทพน่ะจ้า แฮ่งเราอยู่ อั่น หม้องที่ว่ามันอยู่ใจกลางเมืองอิหยังเนาะจ้า การสัญจรอิหยังนี่รถค่อนข้างที่สิติด พี่น้องก็รู้เนาะจ้าเนาะ บัดนี้ก็พอดีกับ อั่น บ่ บ่มัก บ่มักหม้องที่ว่า อั่น คนแออัดอิหยังจั่งซั้นแหมจ้า บ่ บ่มักที่สิไปญาดกันขึ้นรถไปอันนั้นอันนี้ ก็เลยว่า ฝึกงานแล้วก็เฮ็ด เฮ็ดต่อประมาณหกเดือนน่ะจ้ะ ก็เลย โอ้ ย้ายซะ บัดนี้ก็มีพี่สาวอยู่ภูเก็ตเนาะจ้าเนาะ ก็เลยว่า เออ ไปอยู่กับพี่สาวดีกว่า บัดนี้ก็เลย อั่น ย้ายลงไปภูเก็ตจ้ะ บัดนี้ก็เฮ็ดงานอยู่ อั่น เจ ดับเบิลยู Marriott นั่นก็อยู่หกเดือนจ้า บัดนี้ก็ เอ่อ ป่วยเป็นไข้เลือดออก ก็เฮ็ดงานบ่ไหวก็เลย โอ๊ย อั่น พัก อั่น ออกมาพักผ่อนซะก่อนเนาะ ก็ออกมานั่นเจ้าของ บัดนี้ก็เลย อั่น คิดว่า เอ๊ สิเฮ็ด อั่น อิหยังน้อ คันบ่เฮ็ดงานโรงแรมก็ได้ ก็เลยคืนไปเฮ็ดงานคือเก่าจ้า แต่ว่า อั่น ก็คนละโรงแรมกันจ้า ก็รวมประสบการณ์เฮ็ดงานโรงแรมมานี่ก็สอง สองปีกว่าจ้า สอง สองปีกว่าเนาะจ้า เฮ็ดสามหม้อง บัดนี้ก็ ออกจากงานโรงแรมนั่นก็ญ้อนว่าแต่กี้ก็เป็นพนักงานเสิร์ฟจ้า เสิร์ฟนี่ดีเดะจ้า ได้เงินดี แล้วก็เพื่อนร่วมงานดี อิหยังดีหมดเลยจ้า แต่ว่ามีปัญหาสุขภาพก็คือ อั่น ปวดหลังจ้า บัดนี้ก็ฉีดยาทุกอาทิตย์เนาะ หมอเขาก็ว่า เอ๊ ถ้าว่าสิมีลูกไป มีครอบครัวไป ก็เลยบอกว่าบ่จ้า อายุก็ยังน้อย บ่ทันได้มีครอบครัว บัดนี้มาฉีดยาดู๋ดู๋จั่งซี้มันก็สิเฮ็ดให้มีลูกยาก บัดนี้หมอก็เลยว่า เออ อั่น เป็นไปได้บ่ที่สิเปลี่ยนงาน มีงานมีหยังบ่ ก็เลยกลับมาคิด เออ มันก็แม่นอีหลีเนาะ อนาคตเรามันบ่แน่บ่นอน เราก็บ่ทันได้มีลูก ก็เลยว่า เออ ย้ายงานซะ ที่มันนั่น อั่น เซฟสุขภาพเจ้าของ เพราะว่ายกจั่งซี้มันก็ใช้อันนี้เนาะจ้า มันก็ปวดหลังปวดหยัง เพราะว่า อั่น อันนี้พวกแขนพวกไหล่เราก็รับน้ำหนัก ก็เลยออก ก็เลยออกไปเฮ็ดงาน บัดนี้ก็ไปเฮ็ดอยู่ อั่น สนามบิน ก็อยู่ใน King Power สนามบินจ้า ก็อยู่สามปีกว่าเนาะจ้าเนาะ บัดนี้ก็น้องก็สิเข้ามหาลัย บัดนี้ก็บ่มีคน อั่น อยู่กับแม่ บัดนี้พี่สาวก็เป็นห่วงแม่ซั้นเดะ ก็เว้ากันว่า เออ หนูเป็นจั่งใด อั่น อีหล่าเป็นตาได้กลับมาบ้านบ่ เป็นตาได้มาอยู่กับแม่บ่ ก็เลยว่า เออ คันซั้นก็อยู่ภูเก็ตก็อยู่มาหกปีเนาะจ้า ไปอยู่ภูเก็ตก็หกปี ก็เลย เออ คันซั้นก็กลับมาอยู่บ้านก็ได้เอื้อย ก็เว้ากันเนาะว่า เออ เดี๋ยวหนูกลับมาอยู่บ้านมาเบิ่งแม่เอง บัดนี้ก็ว่า เอ๊ เราสิเฮ็ดอิหยังน้ออยู่บ้าน ก็สิ อั่น เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ล่ะ เพิ่นก็ถามว่าอีหล่าสิอยู่ได้บ่ล่ะ ก็สิอยู่ได้ตั่ว เออ บ้านเจ้าของเนาะ อั่น ก็พ่อแม่ก็เป็นชาวไร่ชาวนาก็เรียนรู้เอาล่ะจ้า ก็ อั่น เอาตั้งแต่น้อยจนใหญ่นี่บ่เคยได้เฮ็ด บ่ อั่น บ่ได้เฮ็ดนาเดะจ้า อั่น อย่างหลายก็ไป อั่น ส่งข้าวส่งน้ำอีพ่ออีแม่เนาะจ้าเนาะ บัดนี้ก็แนวเพิ่นก็ว่า อั่น อั่น บ่เป็นหยังดอกลูกตั้งใจเรียนเด้อ ลูกได้เป็นเจ้าเป็นนายคน บัดนี้ก็ ก็บ่ได้เฮ็ด จั่งว่าล่ะจ้ะ ก็มีแต่ไปส่งข้าวส่งน้ำเพิ่นไปนาก็ไปส่องเบิ่งซื่อซื่อก็บ่ได้เฮ็ด บัดนี้ก็ ก็คิดเดะจ้า แต่ว่าก็ เออ เอาล่ะ อยู่บ้านกับแม่ พอได้ เอื้อยก็สิบ่ได้เป็นห่วงเนาะจ้า พี่น้องก็สิบ่ได้เป็นห่วง บัดนี้ก็ เออ ก็มาอยู่บ้าน มาอยู่บ้านบัดนี้ก็ อั่น นี่ล่ะจ้า ก็ ก็อยู่ อันนี้ก็อยู่บ้านได้ประมาณสาม สามปีล่ะจ้ะ อยู่บ้านสามปี บัดนี้แรกแรกนี่อยู่บ้านนี่คนก็ว่าเดะ โอ๊ย มันสิมาอยู่ได้บ่ล่ะอยู่บ้านนั่นน่ะ อั่น เคย บ่เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เราก็ว่าก็อยู่ได้จ้า อั่น บัดนี้เพิ่นก็ถามว่า อั่น สิเอาวัวมาเลี้ยงน่ะ เลี้ยงวัวเป็นอยู่บ่ ก็ อั่น ก็บ่เป็นดอกจ้า ก็หัดเอา ก็ว่าจั่งซี้เนาะจ้ะ ก็ไปหา อั่น ก็ไปหาวัวมาเลี้ยง อ่า กับพี่สาวนั่นล่ะจ้ะ พี่สาวกับแม่เพิ่นก็ซื้อ เพิ่นก็ลงทุนให้เดะจ้า ก็ ก็เป็นอย่างบุญอยู่ว่า อั่น พี่สาวเพิ่นก็ดีดี พี่สาวก็ส่ำแม่ผู้หนึ่ง ให้ซุแนว ส่งเรียนแล้วก็แล้ว บัดนี้ว่าน้องมา อั่น เฮ็ดอันนี้ก็อยากให้น้องมีตีนมีมือ ก็ ซื้องัวซื้อควายให้น้องเลี้ยง เป็นว่า เอิ้นแม่อยากได้ อั่น รถไถ อั่น มา อั่น เฮ็ดไร่เฮ็ดนา พอ อั่น อั่น บ่ได้จ้างเพิ่นได้เฮ็ดเจ้าของเอง พี่สาวก็ออกให้ ก็จั่งว่าเป็นจั่งบุญอยู่จ้า อั่น เพิ่นก็เบิ่ง อั่น น้องเบิ่งนุ่งเบิ่งแม่ก็จั่งว่าล่ะจ้า ก็ดีดี บัดนี้ก็เลี้ยงวัวเลี้ยงหยังไป บัดนี้ก็พอดีกับ อั่น มีตัวน้อยออกมา บัดนี้ก็ เพิ่นก็เป็นหลานผู้แรกเนาะ บัดนี้ก็ โอ๊ย พี่น้องก็หุ้มหอมก็อันนั้น อันนั้นอันนี้ อั่น หลานชายนั่นก็ดาย เพิ่นก็เป็น อั่น ลูกผู้แรกเป็นหลานผู้แรกเนาะจ้า บัดนี้ทางนั้นก็ ฮือ ป้าเพิ่นแม่หนึ่งเพิ่นนั่นก็รักหลาย รักน้อยน้อยนี่ อั่น ผู้ อั่น เพิ่นนั่นเว้าดีก็ดีอยู่จ้า อั่น ผู้ อั่น ลางคนก็ อั่น โอ๊ย สิมาอยู่ได้ติอยู่บ้าน อั่น อันนั้นอันนี้มันบ่คือดอก เราก็ เออ เราก็ อ๋อ อยู่ได้อยู่จ้า ก็บ่เป็นหยัง ลางคนนี่ โอ๊ย เรียนจบตั้งสูง อั่น เรียนเสียเงินซื่อซื่อ จบปริญญอกปริญญามาเฮ็ดงานพอส่ำนี้ เราก็ ก็บ่เป็นหยังจ้า ก็คือแล้วแต่เราก็ปล่อยผ่านไป บ่ บ่ บ่อยากใส่ใจใน ในจุดนั้นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ ก็แล้วแต่ว่าเพิ่นสิ เพราะว่าตรงนี้ก็คือคิดว่าเรามาอยู่จุดนี้ เรามาอยู่ อั่น เบิ่งแม่เนาะจ้าเนาะ เราก็อยู่กับ เรามาอยู่เบิ่งแม่ พี่สาวเราก็สำบายใจ น้องเราก็สำบายใจ แล้วบัดนี้เราอยู่ไกลไกล คันสิปล่อยแม่ไว้ผู้เดียว เพิ่นสิอยู่จั่งใดแม่นบ่จ้า ยาม อั่น เพิ่นนั่นเจ็บเป็นเอ็นอุ่นผู้ใดสิเบิ่ง อันนี้ก็ยังว่าได้มาเบิ่งมาแลกันเป็นจั่งใดก็พอได้เบิ่งได้แยงกันแม่นบ่จ้า นั่นล่ะก็ เราก็ห้ามบ่ได้เนาะจ้า ห้ามความคิดคน บัดนี้ก็ มัน มันก็มี มันก็มีหลายคนล่ะจ้า เว้านั่นเว้านี่ไป แต่ว่าเราก็สิมาเก็บเอาแต่ความ คำเว้าคนมาคิดอิหยังจั่งซี้ มันก็บั่นทอนเจ้าของ ก็คือ อั่น เราก็มาเป็นเอาตรงนั้นล่ะจ้า มา มาเป็นแรงผลักดัน มา มาพิสูจน์เบิ่งว่า เออ เราสิเฮ็ดได้บ่เนาะจ้าเนาะ นั่นล่ะ บัดนี้ก็ ก็เลย เออ เรา อั่น บัดนี้ก็เลยเป็นประเด็นว่า เออ เราต้องมา อั่น พิสูจน์เจ้าของเดะ เราต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเนี่ย เรามี เรามีตรงนี้เนาะจ้า อยู่ อั่น บ้านเราก็สิมี อั่น ทรัพยากรก็คือท้องไร่ท้องนา มี อั่น ปูมีปลาในน้ำ มีป่าในนา มีข้าวเนาะจ้าเนาะ บัดนี้ก็อยู่กับธรรมชาติก็เลยว่า เออ เอาตรงนี้ล่ะเป็นจุดขายจุดเด่นของเรา เราก็สิพรีเซนต์ออกไป อยากให้คนเห็นว่า เออ บ้านเรามันเป็นจั่งใด บ้านเราวิถีชีวิต ขนบธรรมเนียมประเพณีจ้า ก็สิประมาณนี้ คลิปนี้ก็ถือว่ามาเว้าความเป็นมาเป็นไปเนาะจ้าเนาะ อั่น ลางคนก็ บ่อยากรู้ว่าอั่นไปจั่งใดมาจั่งใดคือได้มาอั่นอยู่บ้านมาเฮ็ดนามาอั่นลางคนก็รู้แล้วลางคนก็บ่ทันได้รู้เนาะจ้าก็ถือว่าอั่นคลิปนี้ก็มาเป็นการบอกเล่าตัวตนมาแนะนำตัวไปเนาะจ้าเนาะต่อไปนั่นล่ะจ้าก็สิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับพวกอั่นวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนานี่ล่ะจ้าแล้วก็ให้เบิ่งเกี่ยวกับบรรยากาศธรรมชาตินี่ล่ะจ้านั่นล่ะจั่งใดก็ฝากอั่นติดตามกดไลก์กดแชร์รับชมรับฟังมีผู้ใดมีข้อเสนอแนะอันใดติชมได้เด้อจ้าว่าเอ้ยเว้าจั่งซี้มันบ่ดีเว้าจั่งซั้นมันบ่นั่นอยากให้เฮ็ดคลิปแบบนั้นอยากให้เฮ็ดคลิปแบบนี้เว้ามาได้เด้อจ้าอั่นยินดีน้อมรับทุกคำติชมเด้อจ้าจั่งใดก็ฝากติดตามได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้จ้าขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ